สวัสดีวันจันทร์สัปดาห์ใหม่ค่ะ เรามาเจอกันในห้องเรียนออนไลน์กันอีกแล้ว วันนี้วิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนกันเรื่องคำที่ใช้อนำยอค่ะ เอคำที่ใช้อนำยอคืออะไรนะ เด็กๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูเบียร์มีคลิปวิดีโอให้ความรู้เด็กๆ เด็กๆตั้งใจดูนะ จะได้ตอบครูเบียร์ได้ว่าอนำยอคืออะไร ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูออยมาแล้ว วันนี้มาอยู่กับครูออยเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูออยจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยในหัวข้อเรื่องอนำยอ เอ๊ะเด็กๆจะสงสัยไหมนะ ว่าอนำยอ มันคืออะไร แล้วมีลักษณะอย่างไรกัน ถ้าเด็กๆสงสัยนะคะ วันนี้ครูออยจะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้คำที่มีออ่างนำยอยักษ์นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทบทวนความหมายของอักษรนำกันก่อน อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ประสมสระเดียวกัน ออกเสียงได้สองแบบดังนี้ อะไรบ้างนะคะ แบบที่หนึ่งออกเสียงพยางค์เดียว แบบที่สองออกเสียงสองพยางค์ เอ๊ะ วันนี้คำที่มีออ่างนำยอยักษ์เป็นคำที่ออกเสียงพยางค์เดียวหรือสองพยางค์นะ คำที่มีออ่างนำยอยักษ์ยังคงเป็นอักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะเด็กๆ เมื่อวานคุณครูได้สอนไปแล้วว่าอักษรนำพยางค์เดียว มีอยู่สองแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่งคือหอนำ หอนำคือสิ่งที่เราเรียนไปเมื่อวานถูกต้องไหมคะ และในวันนี้ค่ะ เราจึงจะต้องมาทำความรู้จักกับออ่างนำยอยักษ์หรือเราเรียกว่าอนำยอนั่นเองค่ะ อนำยอ คือคำที่มีพยัญชนะออ่าง นำยอยักษ์ ประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านให้อ่านออกเสียงพยัญชนะยอ ตามเสียงพยัญชนะอ เอ๊ะ เป็นอย่างไรล่ะ แล้วออกเสียงยังไงนะ ยังไม่เข้าใจเลย ถ้ายังนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าออ่างนำยอยักษ์หรืออนำยอ มีคำทั้งหมดกี่คำ คำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่า อยอายา ยาไม่เอกยา อยอูยู ยูไม่เอกอยู่ อยอางอยาง ยางไม่เอกอย่าง อยอากอยาก สรุปว่าออ่างนำยอยักษ์หรืออนำยอ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4คำนะคะ อย่า อยู่ อย่าง อยาก คำที่หนึ่งค่ะ คำว่า อย่า อ่านออกเสียงว่า อยอายายาไม่เอกอย่า อย่า มีความหมายว่า ห้าม ไม่ให้กระทำ ยกตัวอย่างสถานการณ์เช่น อย่าวิ่งในสนามครับ อยู่ อ่านออกเสียงว่า อยอูยูยูไม่เอกอยู่ มีความหมายว่า พัก อาศัย ยกตัวอย่างสถานการณ์เช่น พี่นอนอยู่ในบ้าน อย่าง อ่านออกเสียงว่า อยอางอยาง ยางไม้เอก อย่าง มีความหมายว่า แบบ วิธี เยี่ยง สิ่ง ทำนอง ยกตัวอย่างการใช้ เช่น แม่ทำอาหารหลายอย่าง คำนี้อ่านว่าอยากนะคะ เวลาจะอ่านสะกดคำต้องอ่านว่า อย อากอยาก คำว่าอยากมีความหมายว่า ต้องการ ประสงค์ ปรารถนา ยกตัวอย่างสถานการณ์การใช้คำว่าอยากเช่น ฉันอยากเป็นคุณครู เอาละค่ะเด็กๆทุกคนหลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้คำที่มีออ่างนำยอยักษ์กันไปแล้วนะคะลำดับต่อไปเราจะมาช่วยกันนะคะทำแบบทดสอบความรู้ความสามารถที่เราได้เรียนไปกันนะคะ เอ๊ะเด็กๆจะช่วยคุณครูทำได้ไหมนะ หรือจะปล่อยให้คุณครูทำคนเดียวแย่แน่เลย เด็กๆต้องช่วยคุณครูนะคะ คุณครูจะมีคำกำหนดให้จำนวน4คำนะคะ คือคำว่าอย่า อยู่ อย่าง และคำว่าอยาก ทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนช่วยคุณครูนำคำเหล่านี้ค่ะ ไปเติมในคำตอบให้ถูกต้องและเหมาะสม ข้อที่1ค่ะ จุดจุดจุดเข้ามานะ เอ๊ะ จะเอาคำว่าอะไรมาเติมดีนะ เอาคำว่าอย่า เอาคำว่าอยู่ เอาคำว่าอย่าง หรือเอาคำว่าอยากดีคะ คำตอบที่เหมาะสมต้องเป็นคำว่าอย่า อ่านประโยคนี้อีกหนึ่งครั้งค่ะ อย่าเข้ามานะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลย ข้อต่อไปค่ะ พี่จุดจุดจุดกินมะม่วง เอ๊ะ พี่ทำอะไรนะ พี่อยากกินมะม่วงนั่นเองค่ะ เด็กๆได้คำตอบเหมือนกันกับครูออยไหมคะ ถ้าได้แปลว่าตอบได้ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วข้อนี้ล่ะคะ พ่อทำงานจุดจุดจุดที่บ้าน นำคำว่าอะไรมาเติมดีคะ นำคำว่าอยู่มาเติมนั่นเอง ดังนั้นประโยคนี้จะอ่านว่า พ่อทำงานอยู่ที่บ้าน เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อนี้ล่ะคะ นักเรียนจะนำคำว่าอะไรมาเติม แม่ดูแลฉัน จุดจุดจุดดี แม่ดูแลฉันอะไรดีนะ แม่ดูแลฉันอย่างดี ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนคำที่มีอนำยอ เด็กๆทุกคนอย่าลืมทบทวนบทเรียนฝึกอ่านหนังสือ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เด็กๆรู้จักคำที่ใช้อนำยอแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็เรียกว่าอักษรนำนั่นเองที่ออกเสียงพยางค์เดียวใช่ไหมคะคำที่ใช้อนำยอเนี่ยปัจจุบันมีอยู่ 4 คำเท่านั้น นั่นก็คือ อย่า อยู่ อย่าง อยาก เด็กๆตั้งใจจำนะคะ มี 4 คำ อย่า อยู่ อย่าง อยากคำแรกคำว่าอย่าสะกดอย่างไร อย อายายาไม่เอกอย่า คำที่สอง อยอูยูยูไม่เอกอยู่ คำที่สาม อยอางอยางยังไม่เอกอย่าง และคำสุดท้าย อยอากออยาก อมันนำยอนั่นเองทำให้มีพยัญชนะต้น 2 ตัวนะคะ เรามารู้จักความหมายของคำทั้ง 4 คำนี้กันดีกว่าค่ะคำว่าอย่าก็คือ ห้าม หรือว่าไม่ยอมให้ทำอาการต่างๆ เช่นครูไปบอกว่าเด็กๆอย่าหยิบดินสอนะ ก็คือห้ามหยิบดินสอนั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่สองคำว่าอยู่ ก็คือพักอาศัย หรือว่ายังมีชีวิต อย่างเช่นเด็กๆเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนั่นเอง ต่อมาคำที่สามคำว่าอย่าง อย่างก็คือ ชนิด วิธี แบบ เยี่ยง สิ่ง และคำสุดท้ายคำว่าอยาก อยากก็คือ ปรารถนา ประสงค์ ต้องการ หิวกระหาย อย่างเช่นครูเบียร์อยากกินชาไข่มุก นั่นเองค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า ข้อกอไก่ เลือกคำว่าอย่าอยู่อย่างอยากเติมในประโยคให้ถูกต้อง เด็กๆดูดีๆนะคะ เราดูความหมายของคำทั้ง 4 คำนี้ แล้วเลือกคำมาเติมเลย อย่างเช่น ประโยคแรก ฉันจุดจุดจุดไปเที่ยวเกาะสมุย เราจะเลือกคำไหนมาเติมดีนะครูเบจึงเลือกคำว่าอยาก จะได้เป็นประโยคว่า ฉันอยากไปเที่ยวเกาะสมุยนั่นเองค่ะเด็กๆเติมให้ครบทุกข้อเลยนะคะ ต่อมาในหน้าที่ 86 นะคะ ข้อขอไข่ แก้ไขคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยคให้ถูกต้อง อย่างเช่น ข้อที่ 1 เรามาช่วยกันอ่านประโยคก่อน คุณพ่อห้ามน้องว่า อยาก เล่นน้ำ ใกล้บ่อน้ำ เด็กๆคำว่าอยากมันหมายถึงต้องการใช่ไหมคะ ซึ่งมันใช้ไม่ถูกต้อง ในประโยคนี้เราต้องใช้คำว่าอะไรเอ่ย การห้ามนั่นก็คือคำว่าอย่านั่นเอง เราจึงเปลี่ยนคำว่าอยากแก้เป็นอย่านั่นเองค่ะ เด็กๆอ่านประโยคแล้วก็แก้ไขคำที่ขีดเส้นใต้นำความหมายของคำใหม่มาใช้ให้เหมาะสมนะคะ ต่อไปข้อคอควายกันบ้าง ใช้คำต่อไปนี้นะคะ แต่งเป็นประโยค อย่างเช่น ประโยคแรกเขาให้คำว่าอย่ามาครูเบจึงแต่งได้ว่าเด็กๆอย่าคุยเสียงดัง นั่นก็คือห้ามคุยเสียงดังนั่นเองค่ะ และต่อไปหน้า 87 นะคะ ข้ององู ขีดเส้นใต้คำที่มีอนำยอ พร้อมทั้งฝึกอ่าน คำที่มีอนำยอมีทั้งหมดกี่คำนะคะเด็กๆ ยังจำได้ไหม 4 คำนั่นเอง นั่นก็คือ อย่า อยู่ อย่าง อยาก เด็กๆเจอทั้ง 4 คำนี้ตรงไหนก็ขีดเส้นใต้เลยค่ะ อย่าลืมฝึกอ่านกันด้วยนะ แล้วด้านล่างเป็นเพลงอนำยอ ให้เด็กๆฝึกร้องพร้อมกับเพลงที่ครูเบียร์เปิดไปเลย ไปร้องเพลงกันดีกว่าค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
เพลงอนำ
มาพวกเราเร็วไวไม่ชักช้า สี่คำนี้นะโอนำจำให้ดี อย่าอยู่ต้องสนใจอนันใสไม่ท่าทีอยากและอยากคำนี้มี คิดดูให้ดีอนำอนำมาพวกเราเร็วไวไม่ชักช้า สี่คำนี้นะโอนำจำให้ดี อย่าอยู่ต้องสนใจอนันใสไม่ท่าทีอยากและอยากคำนี้มี คิดดูให้ดีอนำอนำ มาพวกเราเร็วไวไม่ชักช้า สี่คำนี้นะโอ้นำจำให้ดี อย่าอยู่ต้องสนใจออนันใจไม่พาทีอยากและอยากคำนี้มีคิดดูให้ดีออนำออนำมาพวกเราเร็วไวไม่ชักช้า สี่คำนี้นะโอ้นำจำให้ดี อย่าอยู่ต้องสนใจออนันใจไม่พาทีอยากและอยากคำนี้มีคิดดูให้ดีออนำออนำ